ไปกันต่อที่จังหวัดชลบุรีคุณผู้ชมตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบบ้านหรูไม่ใช่ของคนไทยนะเป็นของคนจีน
ค่ะ
แล้วเป็นบ้านหรูโอ้โห2ชั้นแต่ว่าพื้นที่นี่ใหญ่โตมากอยู่ที่อำเภอบางละมุงที่ชลบุรีเนี่ยนะเนื่องจากว่าต้องสงสัยว่าทรัพย์สินภายในบ้านเนี่ยได้มาโดยไม่ถูกต้องหรือเปล่าพอเอาหมายค้นบุกเข้าไปในบ้านคุณผู้ชมเจอรถหรู2คันแต่ที่อึ้งไปกว่ารถหรูก็คือเจอสิงโตด้วยนะ
สิงโต
เลี้ยงสิงโตนี่เลี้ยงสิงโตอยู่2ตัวด้วย
อา
นี่คุณผู้ชมลองไปดูเป็นสิงโตตัวผู้ทั้ง2ตัวเลยนะครับถูกขังอยู่ในกรงแบบนี้ฮะแล้วก็มีรถหรูอย่างที่บอกเฟอร์รารี่สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะนี่ก็เป็นความผิดอีกอันหนึ่งในขณะที่อีกคันหนึ่งเป็นโรลส์รอยซ์สีขาวนี่
โอ้โฮ
คันนี้ป้ายแดงเพิ่งซื้อหมาดๆเลยทะเบียนบใบไม้ 9972 กรุงเทพมหานครจอดอยู่ที่บ้านหลังนี้ที่ซอยเขาตาโลหมู่ 10 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี วันนี้ทางด้านพลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 นำกำลังตำรวจแล้วก็หมายค้นเข้าไปตรวจสอบครับเนื่องจากได้ข้อมูลมาว่ามันน่าสงสัยว่ามีทรัพย์สินภายในบ้านนี้ที่ได้มาโดยไม่ถูกต้องนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยบ้านใหญ่หรู2ชั้นเนื้อที่กว่า2งานเจ้าของเป็นชาวจีน2คนซึ่งเป็นสามีภรรยากันนี่แต่มาใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่ประเทศไทยนะแล้วในบ้านนี่มีคนไทยอยู่3คนเป็นชาย2หญิง1นะครับพลตำรวจตรีธีรชัยบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยอย่างแรกเลยสิงโตเป็นสัตว์ป่าควบคุมนะฮะเลี้ยงทั่วไปไม่ได้การจะเลี้ยงต้องขออนุญาตแล้วมีใบอนุญาตไหมไม่มีนี่ผิดแล้วส่วนรถหรูครับมีแค่ใบนำเข้าเพราะฉะนั้นต้องไปตรวจสอบว่าได้มาอย่างถูกกฎหมายหรือไม่เบื้องต้นตอนนี้ทำหนังสืออายัดนะไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายสิงโตรวมถึงรถหรูทั้ง2คันได้ครับ
คือเรา มีหมายค้นของศาลจังหวัดพัทยานะครับเพื่อตรวจค้นหาสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ ก็ปรากฏว่าเข้ามาแล้วก็พบ สิงโตเพศผู้จำนวน2ตัวอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เราก็เลยประสานกับกรมอุทยาน สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อตรวจสอบ ซึ่งกรมอุทยานเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วนะครับว่าเป็นสัตว์ คุ้มครอง
เป็นสัตว์ป่าควบคุม
เป็นสัตว์ป่าควบคุมก็คือสัตว์ที่ดุร้ายนะครับ ก็จะต้องมีใบอนุญาต ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยไม่มีใบอนุญาตมาแสดง